ปัญหาใหญ่สุดของคนที่ไม่รุ่งบนธุรกิจความรู้ออนไลน์นะนั่นก็คือคุณขาดความน่าเชื่อถือครูคีโอจะมาให้สองเทคนิคที่ทำให้คนเชื่อถือและเชื่อใจคุณนะคะ เทคนิคที่หนึ่งก็คือทำให้คนเชื่อมหน้าคุณกับการให้คุณค่าอะไรบางอย่าง เช่น เวลาที่คนมาดูคลิปของคุณนะคะ เขาได้ประโยชน์อะไรจากการดูคลิปนี้ ทีมงานครูคีโอเคยตั้งคำถามนะคะว่า เวลาที่จะตัดไลฟ์ให้ครูคีโอเนี่ยใช้อะไรเป็นคอนเซปต์ในการตัดไลฟ์ เวลาที่คุณจะตัดไลฟ์เนี่ย เวลาที่คนมาฟังคลิปของเรา เขาได้ประโยชน์อะไรจากการฟังคลิปนี้ภายใน สอง นาที หรือว่า หนึ่ง นาที นั่นแปลว่าเวลาที่เรามีคลิปอะไรออกไป คนจะรู้ทันทีว่าเวลาเข้ามาฟังคลิปของเรา เขาจะได้ประโยชน์อะไรแน่ๆจากการฟังคลิปนี้ เทคนิคที่สองนะคะทำให้เขารู้ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ การสอนทำให้คนคิดว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญ เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลานะคะ คุณอย่าใจร้อน ไม่ใช่ว่าคุณออกมาให้ความรู้ออกมาสอน ออกมาให้วิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ออกมาให้ประโยชน์อะไรต่างๆ เนี่ย คุณอะออกมาทำเพียงแค่ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน คิดตามครูคีโอดูดีๆนะคะว่าเวลาที่คุณจะจีบผู้ชายคนหนึ่งอ่ะคุณอยากทำให้เขาประทับใจ คุณก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมหรือว่าคุณกำลังจะจีบผู้หญิงคนหนึ่งก็ตาม เวลาที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณ มันก็ยังต้องใช้เวลาจริงไหมคะ หรือแม้กระทั่งว่าการหาโรงเรียนดีๆ ให้กับลูก คนก็ยังต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษา ดูว่าโรงเรียนไหนมีความน่าเชื่อถือ จนเราเชื่อใจอยากจะให้คนที่เรารักที่สุดเข้าไปเรียนในโรงเรียนนั้น ถูกไหมคะลองนำสองเทคนิคง่ายๆนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ รับรองว่าคุณจะรุ่งบนธุรกิจความรู้ออนไลน์แน่นอน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ครูคีโอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย